พ่อหลวงของเราทรงห่วงใยชาวเกษตรกร ใครมีที่ดินให้จัดสรรที่ดินก่อน เอาที่ดินแบ่งออกเป็นสี่ส่วน คนไทยเราควรสนองน้ำพระทัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกคำนวณสูตรแยกเอาไว้ทำนา นาปังนาปียาชา นาวานนาบันดายาชามาพวกเรามา มาทำนากัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่สองสวนผักนะพี่น้องป่าไม้สมุนไพรพฤกษชาติหอมสดชื่นเย็นสบาย หมู่แมกไม้เงาร่มรื่นปลอดสบาย ส่งเสริมรายได้เกษตรกร สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่สามให้ขุดสนามไว้ใช้ยามฝนลา ลึกสี่เมตรเสร็จสมดังคุณค่า แม้ระเหยก็เหลือพอถึงปีหน้า เราสัตว์น้ำนานาอุดมสมบูรณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ที่สี่สร้างบ้านฟาร์มีเป็นที่อยู่อาศัย ยุ่งช้างเก็บพันธุ์พืชสัตว์มากมาย ไม้มงคลปลูกตามทิศป้องกันภัย หลับแสนสบายเงินออมก็มากมี นี่แหละคือน้ำพระทัยทรงประทานไว้คือเศรษฐกิจพอเพียง ให้คนไทยอยู่กินดีโดยไม่เสี่ยง ให้ชาวไทยสุขภาพดีไม่ต้องเสี่ยง รายได้พอเพียงคนน้อมมือวันทา นี่แหละคือน้ำพระทัยที่ส่วนจำไว้คือเศรษฐกิจพอเพียง ให้คนไทยอยู่กินดีโดยไม่เสี่ยง น้ำสมุนไพรสุขภาพดีไม่ต้องเสี่ยง สินทรัพย์พอเพียงควรน้อมมือวันทา นี่แหละคือน้ำพระทัยสามบ่วงจำไว้คือปรัชญาพอเพียง พอประมาณมีเหตุผลโดยไม่เสี่ยง ภูมิคุ้มกันรวมกลุ่มกันไม่ต้องเสี่ยง วิถีพอเพียงควรน้อมมือวันทา นี่แหละคือน้ำพระทัยแนวทฤษฎีใหม่คือเส้นทางพอเพียง แนวปฏิบัติคุณทำได้โดยไม่เสี่ยง ศูนย์เรียนรู้อยู่ใกล้บ้านไม่ต้องเสี่ยง ปัญญาพอเพียงควรรีบไปไขว่คว้า นี่แหละคือน้ำพระทัย sufficiency size คือความพอเพียง Economy พอดีพอดีโดยไม่เสี่ยง มีความรู้คู่คุณธรรมไม่ต้องเสี่ยงเงื่อนไขพอเพียงควรน้อมมือวันทา นี่แหละคือน้ำพระทัยประชาร่วมใจรักความพอเพียง ร่วมกลุ่มกันตั้งสหกรณ์โดยไม่เสี่ยง มีร้านค้ามีออมทรัพย์ไม่ต้องเสี่ยง แนวความพอเพียงระดับขั้นที่สอง นี่แหละคือน้ำพระทัยประชาร่วมใจรักเศรษฐกิจพอเพียง รวมกลุ่มกันตั้งโรงสีโดยไม่เสี่ยง ร่วมผลิตสินค้าชุมชนไม่ต้องเสี่ยง ศาสตร์ความพอเพียงระดับก้าวหน้าขั้นสูง